Hi, good morning สวัสดีเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher May อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z เด็กๆ ทราบไหมคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด 26 ตัวอักษรนั่นเอง วันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ตัวพิมพ์ใหญ่ถึงตัวพิมพ์เล็ก ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปท่องและก็อ่านตามคุณครูเมย์ได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็ก C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์เล็ก D พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์เล็ก E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์เล็ก F พิมพ์ใหญ่ F พิมพ์เล็ก G พิมพ์ใหญ่ G พิมพ์เล็ก H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็ก I พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์เล็ก J พิมพ์ใหญ่ J พิมพ์เล็ก K พิมพ์ใหญ่ K พิมพ์เล็ก L พิมพ์ใหญ่ L พิมพ์เล็ก M พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์เล็ก N พิมพ์ใหญ่ N พิมพ์เล็ก O พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์เล็ก P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก Q พิมพ์ใหญ่ Q พิมพ์เล็ก R พิมพ์ใหญ่ R พิมพ์เล็ก S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็ก T พิมพ์ใหญ่ T พิมพ์เล็ก U พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์เล็ก V พิมพ์ใหญ่ V พิมพ์เล็ก W พิมพ์ใหญ่ W พิมพ์เล็ก X พิมพ์ใหญ่ X พิมพ์เล็ก Y พิมพ์ใหญ่ Y พิมพ์เล็ก
Z พิมพ์ใหญ่ Z พิมพ์เล็ก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ฝึกอ่านฝึกท่องกันได้ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆ ฝึกอ่านและฝึกท่องกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่กัน ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆ เตรียมหยิบใบงานขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปฝึกเขียนพร้อมกับคุณครูเมย์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆชี้ตามคุณครูเมย์แล้วก็ท่องตามกันเลยนะคะ มาฝึกอ่าน A ถึง Z กันเถอะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เมื่อเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันดีกว่าค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะได้ลองฝึกอ่านภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่กันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ แบบฝึกทักษะด้านภาษาอังกฤษ เรื่องการอ่านและเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กฝึกอ่านและเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ได้ คำชี้แจงให้น้องๆคนเก่งอ่านและเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ 26 ตัวให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ เวลาเด็กๆเขียนก็เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ค่อยๆลาก A พิมพ์ใหญ่
B พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์ใหญ่ ตัวต่อมานะคะ F พิมพ์ใหญ่ G พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์ใหญ่ J พิมพ์ใหญ่ ตัวต่อมานะคะ K พิมพ์ใหญ่ L พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์ใหญ่ N พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์ใหญ่ ตัวต่อไปนะคะ P พิมพ์ใหญ่ Q พิมพ์ใหญ่ R พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์ใหญ่ T พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์ใหญ่ V พิมพ์ใหญ่ W พิมพ์ใหญ่ X พิมพ์ใหญ่ Y พิมพ์ใหญ่ และตัวสุดท้ายนะคะ Z พิมพ์ใหญ่
เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงาม และที่สำคัญนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกการท่องภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ฝึกการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถทบทวนนะคะ ฝึกการท่องและการอ่านได้บ่อยๆ เมื่อเด็กๆท่องคล่องแล้วเด็กๆก็สามารถถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูเมย์และคุณครูแตนและเพื่อนๆได้ชมได้ในทางไลน์นะคะ คุณครูเมย์และครูแตนรอกดไลค์เด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ Goodbye.